ทั้งแถว เออ มาอีก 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 ตอนนี้คูณเก้าแล้วนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้ผมโกบอยไก่หอน เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Secret of Cleopatra นะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันซิว่าเขาเนี่ยจะแจกจริงหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องโกบอยไก่หอนไปด้วย วันนี้เนี่ยผมเอามา ห้าร้อย นะ เรามาดูซิว่าเราได้อะไร ผมเริ่มเบ็ดที่ สิบ ดีกว่า ไปเลย คือมันมีซื้อ free spin ด้วยนะ แต่ผมไม่ซื้อ ผมกดเทอร์โบไปด้วยให้มันเร็วๆหน่อย โอ้โห เงียบ เงียบกริบ เฮ้ย เงียบ เงียบมาก อื้อหือ อุตส่าห์แตก แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ย ใครสนใจให้ผมซื้อเลยไหม ไม่อะ มัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ไง มัน มันไม่พอ โอ้ ยังพูดไม่จบเลยเมื่อกี้ ใครสนใจจาวิทโปรแกรมเจาะระบบอัจฉริยะเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์แอดไลน์ยูแปดแปดได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่มา โอ้โห เงียบเลย อืม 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 เอ้ย เข้า เข้า โอ้โห free spin สิบที ผมไม่กดอันเนี้ย ไปเลย สุดยอด เข้า scatter สามอัน free spin สิบที อื้อหือ นึกว่ามันจะมา โอ้โห วายมา เอ้า scatter ไม่เข้านะ อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องโกบอยไก่หอนด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจโปรแกรมจาวิทเนี่ย แอดไลน์แอดไลน์ยูแปดแปดได้เลย เป็นโปรแกรมเจาะระบบอัจฉริยะนะครับ ช่วยให้ในการเล่นได้เลย big win แล้ว ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยยี่สิบ อ่า วันนี้ผมเอามา ห้าร้อย นะ อุ้ย ยังเหลือ free spin อีกหลายทีอ่ะ คูณหกแล้วนะครับตอนเนี้ย ร้อยสี่สิบสี่ เอ้า ไม่เข้า โอ้โห ทั้งแถว เออ มาอีก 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 ตอนนี้คูณเก้าแล้วนะครับ เออ คูณสิบ คูณสิบเอ็ด คูณสิบสองแล้ว ต่อเนื่องดิ ต่อเนื่องดิ ต่ออีก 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 เฮ้ย ต่อว่ะ คูณสิบห้าแล้วครับ อื้อหือ เสียง กินน้ำไหม scatter โอ้โห ไม่เข้า big win ไปดิ โอ้โห super mega win สองพันสามร้อย โห คุ้ม ไปไป โอ้โห สงสัยจะรอบเดียว อืม ยังมีแตก สามร้อยยี่สิบ โอ้โห ครั้งสุดท้ายดูดิจะเป็นไงเนี่ย อื้อหือ นิดเดียว สุดยอด วันนี้เราเอามาห้าร้อย อื้อหือ สามพันห้าร้อย สุดยอด จัดเต็ม แล้วก็วันนี้ผมไปดีกว่า ผมว่าคุ้มแล้วเนี่ย เนาะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจโปรแกรม Jarvis เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์แอด ไลยูแปดแปด ได้เลย หรือคนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มพูดคุยกันเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ปักหมุดไว้เลย แล้วก็กดเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโกบอยไก่หอนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ลาไปก่อน สวัสดีครับ